สวัสดีค่ะ พี่แสงจะพาทุกท่านไปรับชมรับฟังเรื่องกล้วยกันค่ะ กล้วย ลำต้นกล้วย ลักษณะ ต้นกล้วยแท้จริงแล้วไม่ใช่ไม้ยืนต้น แต่เป็นลำต้นเทียมที่เกิดจากกาบใบซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทำให้มีลักษณะอวบน้ำและนิ่ม สรรพคุณ ลำต้นกล้วยมีน้ำยาง ใช้สมานแผล ห้ามเลือดได้ น้ำจากลำต้นใช้แก้อาการร้อนในหรือกระหายน้ำ เส้นใยจากกาบกล้วยสามารถนำมาทำเชือก เสื่อ หรือใช้เป็นวัสดุหัตถกรรมได้ ข้อดี ลำต้นกล้วยหลังตัดเครือ สามารถสับเป็นอาหารสัตว์ เช่น วัว ควาย หมู ใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพได้ การดูแลต้องตัดแต่งหน่อกล้วยออกบ้าง ให้เหลือเพียงหน่อแม่กับหน่อรุ่นต่อไป หลังออกเครือแล้วควรตัดต้นแม่ทิ้ง เพื่อให้ต้นลูกได้รับอาหารเต็มที่ หัวปลี ดอกกล้วย ลักษณะ หัวปลีอยู่ปลายเครือกล้วย สีแดงอมม่วง รูปทรงเรียวยาว กลีบแข็งด้านนอกห่อหุ้มดอกกล้วยเล็กๆ ข้างใน สรรพคุณ หัวปลีเป็นอาหารบำรุงน้ำนมแม่หลังคลอด มีใยอาหารสูง ช่วยระบบขับถ่าย ลดระดับน้ำตาลในเลือด และบำรุงหัวใจ ใช้แก้อาการตกเลือดหลังคลอด ข้อดี นำมาประกอบอาหารได้ เช่น ยำหัวปลี แกงเลียง ทอดมัน เป็นอาหารสุขภาพมีคุณค่าทางโภชนาการสูง การดูแล เมื่อหัวปลีโผล่มาแล้ว ควรหมั่นดูแล ไม่ให้แมลงทำลาย หากต้องการให้ผลกล้วยโต ควรตัดหัวปลีออกหลังติดผลหมดแล้ว เพื่อให้สารอาหารไปเลี้ยงผลอย่างเต็มที่ เครือ หวี ผลกล้วย ลักษณะ เครือกล้วยประกอบด้วยหลายหวี แต่ละหวีมีผลเรียงเป็นแถวๆ สรรพคุณ ผลกล้วยสุกมีโพแทสเซียมสูง บำรุงหัวใจ ความดันโลหิต และระบบประสาท ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย ย่อยง่าย เหมาะกับเด็กและผู้สูงอายุ กล้วยดิบฝานตากแห้ง ชงน้ำดื่ม ช่วยแก้โรคกระเพาะ ลดกรด ผลกล้วยยังมีทริปโตเฟน ช่วยผ่อนคลายและลดความเครียด ข้อดี เป็นอาหารหลักและของหวานได้หลากหลาย เช่น กล้วยบวชชี กล้วยทอด กล้วยปิ้ง ขนมไทย นำไปแปรรูปเป็นกล้วยตาก กล้วยฉาบ เพิ่มมูลค่าได้ การดูแล ต้องค้ำเครือกล้วยไม่ให้หัก เพราะผลมีน้ำหนักมาก หมั่นใส่ปุ๋ยคอกและรดน้ำให้เพียงพอ ใบตอง ใบกล้วย ลักษณะ ใบใหญ่สีเขียวสด มีก้านกลางแข็งแรง ฉีกง่ายเมื่อโดนลมแรง สรรพคุณ ใบสดใช้ห่ออาหาร มีสารต้านเชื้อราอ่อนๆ ช่วยให้อาหารไม่เสียง่าย ใช้ปูรองนั่ง หรือห่อของ ลดการปนเปื้อน ข้อดี ใช้ทำเครื่องจักสาน ตกแต่งงานบุญงานประเพณี เช่น กระทง บายศรี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายง่าย ไม่ก่อขยะพลาสติก การดูแลควรตัดแต่งใบที่ฉีกขาดออก เพื่อให้ต้นดูสะอาด และส่งเสริมการเจริญเติบโต หากต้องการใบตองสวย ใช้ปุ๋ยบำรุงใบ และระวังแมลงกัดกิน สรุปข้อดีของกล้วย 1. เป็นพืชสารพัดประโยชน์ ใช้ได้ทั้งต้น หัวปลี ผล และใบ 2. มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และใช้เป็นสมุนไพรได้ 3. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการใช้พลาสติก 4. ปลูกง่าย โตเร็ว ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของบ้านเรา 5. เพิ่มรายได้ทั้งในรูปสดและแปรรูป พี่แสงขอบคุณทุกท่านที่รับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แสงจะพาทุกท่านไป